สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับสมุนไพรอีกประเภทหนึ่งนะคะ น้องมีชื่อว่ากระต่ายขาลาค่ะ สรรพคุณหลักเด่นๆเลยนะคะ คือช่วยบำรุงร่างกาย เพิ่มกำลังวังชา แก้อักเสบนะคะ โดยใช้ในการบำรุงกำลังโดยใช้ใบนะคะ ใช้ประกอบอาหาร นิยมนำใบอ่อนมาสับให้ละเอียดแล้วก็ใส่คั่วเนื้อแกงอ่อมต่างๆนะคะ เพราะว่าใบอ่อนน้องจะมีรสขมนะคะ ดังนั้นก็จะนิยมมาประกอบอาหารประเภทคั่วแกงอ่อมต่างๆนะคะ ส่วนรากแล้วก็ลำต้นก็จะนิยมนำมาตากแห้งเพื่อที่จะชงเป็นชาดื่มนะคะ ช่วยบำรุงร่างกายเพิ่มความแข็งแรงมากขึ้น ส่วนรากก็จะต้มแล้วบางพื้นที่นะคะ ก็จะนิยมนำรากล้างให้สะอาด แล้วก็นำมาดองกับเหล้าขาว มีความเชื่อว่าจะช่วยเพิ่มกำหนัดผู้ชาย เพิ่มพละกำลังทางเรื่องเพศของผู้ชายหรือผู้หญิงได้ดีขึ้นนะคะ นอกจากนั้นสรรพคุณทางยาก็จะช่วยลดการอักเสบที่เกิดขึ้นในร่างกาย ช่วยขับปัสสาวะนะคะ แต่ข้อควรระวังนะคะ ด้วยความที่กระต่ายขาลาเนี่ยมีสารออกฤทธิ์ที่เกี่ยวกับอาจจะส่งผลเรื่องความดัน ดังนั้นผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว โดยเฉพาะโรคความดัน หรือผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวทุกโรคนะคะ ก็ควรที่จะทานในปริมาณที่พอเหมาะเหมาะสม หรือศึกษารายละเอียดทุกครั้ง หรือไม่ก็สอบถามแพทย์ประจำตัว แพทย์ที่รักษาโรคประจำตัวนั้นก่อนนะคะ ก่อนที่จะดื่มหรือนำมาประกอบอาหารนะคะ ส่วนกลุ่มเสี่ยงค่ะ ที่สำคัญที่เราควรระวังคือ ผู้สูงอายุนะคะ ผู้ที่มีโรคประจำตัว เด็ก แล้วก็สตรีมีครรภ์ค่ะ เพราะว่าสำหรับสตรีมีครรภ์ในตัวสาร ตัวยาที่อยู่ในต้นกระต่ายขาลานะคะ จะมีตัวสรรพคุณที่ช่วยขับเลือด ทำให้ผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนมาไม่ปกติหรือเป็นก้อน ช่วยทำให้ขับเลือดให้ดีขึ้น ดังนั้นผู้หญิงที่มีครรภ์นะคะ สตรีมีครรภ์ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง และทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ไม่ว่าจะใช้กระต่ายขาลา ใช้ประกอบอาหารเพื่อวัตถุประสงค์ใด ควรศึกษาให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ควรทานในปริมาณที่พอเหมาะแล้วก็เหมาะสมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดถูกใจ กดติดตาม กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำ โอกาสหน้าจะหาสมุนไพรและประโยชน์ของสมุนไพรดีๆ มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังอีกครั้งนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ